สวัสดีครับวันนี้อังกีมาถ่ายเทนนิสเฮด
โอเคน้องตอมไปยิงเฮดใช่ไหมครับ เฮดอยู่ทางไหนครับ
น้องป้าไปนะตอมดงนะ
โอเคเอาไปกันเลยเอา
ตอมดงนะ
เอาเฟเดียวไปเลยครับ อ๋อ ลุยไปเลยครับ อ๋อโอเคเดี๋ยวรอน้องตอมก่อนนะครับ เอาน้องตอมมาเลยครับ เราจะไปลุยไซเรนเฮดกันนะครับวันนี้โอเคไปเลยครับ โอ้ <laughs> เอาลุกขึ้นอ่าถือปืนครับโอ้โห อ่าจับจับครับจับปืน อ่าอาวุธของตอมวันนี้อ่าครับ อ่าไปเลยครับลุยเลย เอาตอม เฮดอยู่ทุ่งนาตอมยิงเลย เอายิงเลยครับปุ้ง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  ปุ้ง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  ไปเร็วไปเร็วลุยเลยลุยเลย
มันบ่มีเสียง ยิงเลยลูกยิงเลยนะไม่มีเสียงก็ยิงเลยนะครับ
พี่เตียว เอาคิวเสือวิ่งมาทิ้งวิ่งมาตรงไหน เอาเสือมา โอเคฮะไปเก็บเสือเลยอ๋อเสือกลายเป็นตัวเล็กไปแล้วครับ เดี๋ยวนะอุปกรณ์เก็บผ้ามา เอามา
วันนี้เอา
อ่ะโอเคไปครับ
ถุงมาใส่ เฮ้ย
มีอะไรมา
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ยิงเลย อ๋อ อ๋อกลายเป็นตัวเล็กไปแล้วครับเตียวยิง
เอื้อ
โอเค ไดโนเสาร์เราเอาไดโนเสาร์มาอีกแล้วเตียวยิงเลยก่อน อ่า
เอื้อเอื้อ
ไหนไหน
ตายแล้ว
ตายแล้วเอาเก็บใส่ถุงครับ
ถ้ายิงใกล้มันมีเสียงปืน
นะ อ่าต่อไปครับ เป็นเฮด โอ้ ไหนไหนไหน
ตายแล้ว
โอเค ไหนไหนอยู่นู่นอยู่นู่นเตียวอยู่ทุ่งนาโน่นเฮดยิงเลย เตียวนู่น โอเค
แม่ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันโหดมากเลยนะ
มันมีกี่ตัว อันนี้สองตัวครับ
พ่อ พ่อมีหัวทีวีกับไอ้ตัวนิ่งอ่ะ
ครับ อืม
มาตัวนิ่งถ้าใครหันไปข้างหลังมันจะโจมตีถ้ามันไปใกล้ๆอ่ะ
เดี๋ยวเอาเอาโอเคใส่แล้วครับโอ้หมดแดงก็เยอะด้วยนะครับ
อันดู
ต้องระวังด้วยนะครับ เอายิงยิงก่อนยิงก่อนแล้วเร็ว โอ้
กระสุนหมดแล้วอ่ะ
อ๋อเราใช้ พลังพิเศษในการยิง เอาปะ เอาติวติวอยู่นั่นอีกอยู่นั่นอีกยิง อ๋อนู่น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 ยิงก่อนยิงก่อนอยู่ต้นตาล อ๋อ ไหนมีตัวอะไรบ้าง
ตัวที่โหดแล้วก็หัวที่ดี
เออหมดยัง เอายิงยิงยิงอยู่โน่นอยู่โน่นยิงเลย
หัวที่โหดตัวที่โหดมากแล้วก็หัวลูกตา
ไหนไหนตัวไหน หัวลูกตาหัวไหลหัว
แล้วก็หัวที่โหด
โอเค
หมดยังเนี่ย
หมดยังเนี่ยดูดูดิ หมดยังครับ โอ้
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วเหรอ แถวนี้กลายเป็น ทุ่งโล่งแล้วครับข้าวโดนเกี่ยวมาแล้ว เอาติวอยู่โน่นอยู่โน่นอยู่บน นั่นอยู่บนต้นสูงๆอ่ะติวยิงเลย
ดูว่าหมดยังนะ
เออน่าจะหมดแล้วอ่ะมาสวัสดีกันแล้วถ้างั้น อ่านะมาครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บายบายสวัสดีครับ
ย เห็นไหม